ขอธรรมะเปิดประเทศหน่อยค่ะ ไม่ต้องมีธรรมะเหรอเปิดประเทศไม่ต้องมีธรรมะมีกฎหมายมีคำสั่งมันก็เปิดได้แล้ว <laughs> สภาพ <laughs> ธรรมะเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ธรรมะเปิดประเทศเหรอฮะเปิดประเทศไม่ต้องใช้ธรรมะนะฮะใช้กฎหมายใช้คำสั่ง ก็เปิดได้แล้วนะฮะฝากไว้
โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด -19 ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว ไว้ที่อย่างน้อย 10 ประเทศ ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา